สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ หก คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลปรากฏว่า เบรนท์ฟอร์ด เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยเบรนท์ฟอร์ดได้ สาม ประตูมาจากเตียโก้นาทีที่ แปด และ ยี่สิบ เยนเซ่นนาทีที่ เก้าสิบ บวกห้า ส่วนแมนยูได้ หนึ่ง ประตูมาจากเชสโก้นาทีที่ ยี่สิบหก ลีดยูไนเต็ดเสมอกับบอร์นมัธ สอง ประตูต่อสอง ลีดได้ สอง ประตูมาจากโรดอนนาทีที่ สามสิบเจ็ด ลองสตาฟนาทีที่ ห้าสิบสี่ บอร์นมัธได้ สอง ประตูมาจากเซเมนโยนาทีที่ ยี่สิบหก และกรูปรีนาทีที่ เก้าสิบ บวกสาม เชลซีเหลือผู้เล่น สิบ คนแพ้ไบรตันคาบ้าน หนึ่ง ประตูต่อสาม เชลซีได้ หนึ่ง ประตูมาจากเฟอร์นันเดสนาทีที่ ยี่สิบสี่ ไบรตันได้ สาม ประตูจากเวลเบกนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด และ เก้าสิบ บวกสิบ รวมทั้งเดไคเปอร์นาทีที่ เก้าสิบ บวกสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ ห้า ประตูต่อหนึ่ง แมนซิตี้ได้ประตูมาจากเอสเตฟทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ สิบสอง และ ห้าสิบหก รวมทั้งนูเนสนาทีที่ หกสิบเอ็ด และฮาแลนด์อีก สอง ประตูนาทีที่ เก้าสิบ และ เก้าสิบ บวกสาม เบอร์ลี่ได้ หนึ่ง ประตูมาจากแอนโทนีนาทีที่ สามสิบแปด คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อหนึ่ง พาเลซได้ สอง ประตูจากซานาทีที่ เก้า และเอ็นเคเทียนาทีที่ เก้าสิบ บวกเจ็ด ส่วนลิเวอร์พูลได้ หนึ่ง ประตูจากเคียซ่านาทีที่ แปดสิบเจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง โดยซันเดอร์แลนด์ได้ประตูจากอันเดริเต้นาทีที่ สามสิบแปด ขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เสมอกับวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยสเปอร์ได้ประตูจากปาลินยานาทีที่ เก้าสิบ บวกสี่ และวูฟได้ประตูจากบูเอโนนาทีที่ ห้าสิบสี่ ไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ซึ่งสัปดาห์ที่ หก นั้นยังแข่งกันไม่ครบนะคะ ณ เวลานี้ค่ะลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่หนึ่ง ซึ่งแม้จะแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาล แต่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นจ่าฝูงนะคะ โดยมีอยู่ สิบห้า แต้ม ตามมาด้วยคริสตัลพาเลซอันดับที่สอง หก นัด สิบสอง แต้ม สเปอร์อันดับที่สาม หก นัด สิบเอ็ด แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่สี่ ซันเดอร์แลนด์ และอันดับที่ห้า คือบอร์นมัธ ส่วนอันดับที่หก แมนซิตี้เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จค่ะ หก นัดตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หกนะคะ มี สิบ แต้มเท่ากันกับอาร์เซนอลอันดับที่เจ็ด แต่ว่าอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด โดยจะลงทำการแข่งขันในคืนนี้ล่ะค่ะ ส่วนอันดับที่แปด เชลซี หก นัดมี แปด แต้ม เท่ากันกับอันดับที่เก้า ฟูแล่ม อันดับที่สิบ ไบรตัน และอันดับที่ สิบเอ็ด คือลีด แต่ฟูแล่มลงแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะคะ เอเวอร์ตันอันดับที่ สิบสอง มี เจ็ด แต้มจากการลงแข่งไป ห้า นัด ส่วนเบรนท์ฟอร์ดค่ะ อันดับ สิบสาม หก นัดมี เจ็ด แต้ม อันดับ สิบสี่ แมนยู หก นัด เจ็ด แต้ม อันดับ สิบห้า นิวคาสเซิล ห้า นัด หก แต้ม อันดับ สิบหก ฟอเรสต์ค่ะ หก นัดมี ห้า แต้ม อันดับ สิบเจ็ด เบอร์ลี่ หก นัดมี สี่ แต้ม อันดับ สิบแปด แอสตันวิลล่าลงแข่ง ห้า นัดมี สาม แต้มเท่ากันกับอันดับที่ สิบเก้า คือเวสต์แฮม ส่วนอันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตัน ลงแข่งไป หก นัด และสามารถเก็บแต้มมาได้ หนึ่ง แต้มค่ะ จากนั้นไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบฟูแล่ม ยี่สิบ นาฬิกา นิวคาสเซิลพบกับอาร์เซนอล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที และเอเวอร์ตันจะพบกับเวสต์แฮมในเวลา สอง นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ